มันขี่เนี่ยท่อดังๆะไปเลยนะเดี๋ยวมันจะออกเป็นฟอมน้ำมันได้เลยแน่นแน่นแน่นอ้โหทัวร์ยุโรา นั่งลงดินั่งลงไปยกเล่ยอยกยังะล้ล่งจัดเลยเราอ่ะไหนขอดูไหนดีมีอะไรความผิดขบดัขบรถเขามาวางเกียวนะเจ้าพี่อาช่วยดิโลคะี๋ยวพี่ไปทำมันทึ๊กยึดด้วยเพราะว่ารถมันไม่รู้ว่าเป็นรถใครรถแม่เออแต่ก่อเดี๋ยวค่อยเอาเอกสารให้ยืนยันว่าเป็นรถเราเออแล้วก็มารับรถกลับไป ก็ตัดหน้าค่าเก่าโอเคเนาะเราทำผิดเราลูกผู้ชายเรายอมรับน้องพี่น้องน้องเนาะครับผมโอเค